ค่ะคุณเชอสารคะหลากหลายประเด็นนะคะที่น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ร่วมส่งเสียงกำหนดอนาคตประเทศไทยนะคะส่งเสียงไปยังบรรดาพรรคการเมืองและก็ว่าที่รัฐบาลชุดใหม่นะคะอยากจะให้นำข้อเสนอของพวกเขานะคะนำไปสู่การกำหนดเป็นแนวนโยบายและก็ปฏิบัติได้จริงค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการกระจายอำนาจค่ะเพราะว่า ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะท้องถิ่นถูกแช่แข็งจากรัฐบาลกลางค่ะหากมีการปฏิรูปการกระจายอำนาจนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณและก็บุคลากรให้ท้องถิ่นบริหารจัดการได้อย่างทั่วถึงและก็รวดเร็วนะคะนี่จะทำให้การกระจายอำนาจแบบเบ็ดเสร็จและก็เต็มใบค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสะท้อนจากกลุ่ม Gen Z กันค่ะ
ถ้าสมมติว่ามันหกประเด็นเนาะมันก็เอ่อเท่าไหร่ล่ะสิบนาที ถ้าถ้า ก็ร่วมแลกเปลี่ยนได้เติมเต็มได้
ซึ่งผมเองสอบติดคณะพยาบาล แต่ว่าไม่สามารถเรียนต่อได้เพราะว่า มีภาวะตาบอดสี ซึ่งเขาตัดสินจากแผ่นอิชิฮาระที่ เป็นมาตรฐานเก่าใช้มายาวนานแล้ว ซึ่งผมมองว่ามันเป็น เปรียบเสมือนการเดินตามกฎหมายเก่าๆ ผมอยากให้ปัจจุบันมีมาตรฐานใหม่ตาม ประเทศอื่นๆ เช่นสห ประเทศ อังกฤษ แล้วก็ออสเตรเลียที่เขา ให้สิทธิ์คนตาบอดสีสามารถ พิสูจน์ตัวเองจากการ ทดลองว่าเขาสามารถเรียนได้จริง ไม่ใช่เพียงใช้แผ่นอิชิฮาระเหมือนประเทศไทย
ค่ะหลากหลายเสียงสะท้อนของกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือว่า Gen Z ที่อยากเห็นว่าที่รัฐบาลแก้ปัญหาในหลายๆด้านค่ะในจุดที่พวกเขายังเห็นว่ายังมีช่องโหว่หรือว่าช่องว่างในประเด็นต่างๆทั้งในเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจปากท้องรัฐสวัสดิการการศึกษานโยบายที่พบว่ายังอยู่ในกระดาษนะคะการปฏิรูปโครงสร้างหน่วยงานรัฐรวมถึงองค์กรอิสระการแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบต่างๆรวมถึงการกระจายอำนาจมายังท้องถิ่นทั้งในเรื่องของงบประมาณบุคลากรและก็อำนาจในการบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จค่ะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะที่เราได้ฟังเสียงสะท้อนของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เขาต้องประสบปัญหาด้วยตัวเองนั่นก็คือในเรื่องของการความไม่เท่าเทียมนะคะทำให้ขาดโอกาสในเรื่องของการศึกษาและในสายวิชาชีพที่เขาอยากจะเป็นเพียงเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะผ่านการทดสอบสายตาเพราะว่าเป็นโรคตาบอดสีนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับข้อเสนอนักศึกษาหญิงคนนี้นะคะที่อยากจะให้มีการกระจายอำนาจเพื่อให้ท้องถิ่นสามารถจัดการรัฐสวัสดิการได้อย่างเท่าเทียมและทั่วถึงโดยที่ไม่ต้องมีเรื่องของเส้นแบ่งรายได้มากำหนดว่ายากดีมีจนนะคะมาเป็นตัวกำหนดและอยากจะให้ว่าที่รัฐบาลมองว่าการจัดการรัฐสวัสดิการนั้นจะต้องไม่ใช่การสงเคราะห์เฉพาะคนยากจนค่ะเพราะว่าก็มีคำถามมาเหมือนกันนะคะว่าต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะอยู่ในเส้นแบ่งของความยากจนค่ะ
ถ้าจะพูดถึงรัฐสวัสดิการเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่าความจนแล้วก็ความเปราะบางเนี่ยหน้าตาของแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะว่าคุณภาพชีวิตของแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันแต่ระบบสวัสดิการของเราเนี่ยต้องถูกออกแบบจากศูนย์กลางที่เป็นการกระจายอำนาจอยากผลักดันในเรื่องนี้การกระจายอำนาจด้านรัฐสวัสดิการค่ะเพราะว่า รัฐส่วนกลางเนี่ย ถ้าเกิดการกระจายอำนาจเนี่ยไม่ได้ทำให้รัฐส่วนกลางอ่อนแอนะคะแต่เป็นการทำให้รัฐเนี่ยเข้าใจประชาชนมากขึ้นเพราะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยศูนย์กลางเนี่ยไม่ได้เข้าใจประชาชนนะคะท้องถิ่นค่ะเข้าใจประชาชนที่สุด
ค่ะคุณเชอสารคะในเวทีส่งเสียงเยาวชนคนรุ่นใหม่กำหนดอนาคตประเทศไทยนะคะก็มีเสียงสะท้อนส่วนใหญ่ตรงกันค่ะของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นว่าอยากจะเห็นว่าที่รัฐบาลนะคะเร่งแก้ปัญหาปากท้องและก็เศรษฐกิจโดยเร่งด่วนค่ะซึ่งไทย พี บี เอส เองก็ได้สรุปแนวนโยบายทางด้านเศรษฐกิจปากท้องของพรรคการเมืองบางพรรคนะคะว่ามีจุดเด่นยังไงบ้างนะคะซึ่งก็จะเห็นว่ามีทั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจการปลดหนี้เกษตรกรและก็ประชาชนนะคะเดี๋ยวไปดูนโยบายของพรรคการเมืองบางพรรคกันค่ะ ไปดูกันที่พรรคประชาชนนะคะชูสโลแกนลดรายจ่ายสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจประชาชนค่ะเรื่องแรงงานปรับสูตรคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มทันที สี่เปอร์เซ็นต์ วันละ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ บาทเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการค้ำประกันสินเชื่อ เอส เอ็ม อี รวมวงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ ลดภาระค่าใช้จ่ายด้วยการค่าเช่าบ้านนะคะ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา หก เดือนจำนวน ห้าแสน ครัวเรือนต่อปีค่ะ ต่อมานโยบายเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยชูสโลแกนลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสค่ะเริ่มจากประกันกำไรสินค้าเกษตรนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะโครงการไฟฟ้าเพื่อคนไทยค่าไฟไม่เกิน หน่วยละ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะคะรวมไปถึงล้างหนี้นอกระบบปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำให้ประชาชนปิดหนี้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทและบ้านเพื่อคนไทยซึ่งจะผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พัน บาทโดยไม่ต้องดาวค่ะ ต่อมาค่ายสีน้ำเงินอย่างพรรคภูมิใจไทยชูสโลแกนพูดแล้วทำ plus ด้วยการสานต่อโครงการคนละครึ่งพลัสเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายค่ะ ลดภาระค่าครองชีพนะคะอย่างค่าไฟคุมค่าไฟเพียงหน่วยละสามบาทส่วนในด้านการสร้างงานนะคะผุดนโยบายทหารอาสาเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทและก็พยาบาลอาสาเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะซึ่งทั้งสองวิชาชีพนี้มีสัญญา สี่ ปีและก็เอาใจฐานเสียงที่สำคัญของพรรคนี้ด้วยการเพิ่มค่าตอบแทนอสมเป็นเดือนละ สองพัน บาทค่ะ สุดท้ายนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะภายใต้สโลแกนไทยหายจนด้วยคนทำเป็นค่ะด้วยการประกันรายได้สินค้าเกษตรห้าชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพารามันสำปะหลังปาล์มน้ำมันและก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลดภาระค่าครองชีพอย่างค่าไฟฟ้าหน่วยละ สามบาทห้าสิบสตางค์นะคะโดยไม่ต้องใช้เงินภาษีเข้ามาเป็นตัวอุดหนุนส่วนภาคแรงงานและก็ เอส เอ็ม อี มีนโยบายประกันรายได้ผู้ใช้แรงงานลดภาษีนิติบุคคล แล้วก็สุดท้ายรัฐสวัสดิการเพิ่มเบี้ยยังชีพคนชรา หกสิบ ปีขึ้นไปได้เดือนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ขณะที่นักวิชาการจากคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่ร่วมเวทีรับฟังในครั้งนี้ก็สะท้อนว่านักศึกษาส่วนใหญ่อยากเห็นการปฏิรูปโครงสร้างหน่วยงานรัฐและก็องค์กรอิสระทั้งในเรื่องของการศึกษาการกระจายอำนาจหรือแม้แต่ปฏิรูปกองทัพให้แยกออกจากฝ่ายการเมืองอย่างชัดเจนค่ะรวมไปถึงการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำสิทธิความเป็นมนุษย์และรัฐสวัสดิการแต่สิ่งที่อยากจะเห็นภายหลังการเลือกตั้งในช่วงหนึ่งร้อยวันแรกนั่นก็คือการแก้ปัญหาปากท้องค่ะ
ก็คือปากท้อง ซึ่งตอนนี้เราเห็นชัดเจนว่าสภาพเศรษฐกิจและสภาพเศรษฐกิจมันไม่ดี เพราะฉะนั้นร้อยวันนี้นะฮะถึงแม้ว่าเราจะพูดระยะยาวว่าเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง แต่ในเชิงทฤษฎีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมันจะไม่เกิดขึ้นหรือไม่ยั่งยืนถ้าปัญหาปากท้องไม่ได้รับการทำให้บรรทุเลาเบาบางลง เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยผมคิดว่า quick win นโยบายที่เป็น quick win ที่จะแก้ไขปัญหาปัญหา ปากท้องได้ แต่ต้องเป็น quick win ที่อันที่หนึ่งคือไม่สร้างภาระทางงบประมาณ จนล้นเกิน จนทำให้เราต้องกลับไปสู่โครงการที่ต้องไปกู้เงินมาใช้จ่าย จนมากเกินไป
คุณเชิดสารคะเรียกได้ว่าเป็นเวทีระดับภูมิภาคแรกๆนะคะที่ไทย พี บี เอส ได้เปิดเวทีเพื่อรับฟังเสียงสะท้อนจากเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะที่มีข้อเสนอไปยังพรรคการเมืองและก็ว่าที่รัฐบาลอยากจะให้เอาข้อเสนอของพวกเขานี่แหละค่ะนำไปสู่การกำหนดเป็นนโยบายและก็สามารถทำได้อย่างจริงจังค่ะ
คุณมิรีถ้าดูจากตัวเลขของคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะกลุ่ม New Voter ซึ่งเขากำลังจะออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาเนี่ยเท่าที่คุณมิรีได้ไปพูดคุยกับเด็กๆเขามีความตื่นตัวมากน้อยแค่ไหนในการที่จะออกไปใช้สิทธิ์ครั้งนี้ครับ
ค่ะคุณเชิดสารคะจากการลงพื้นที่พูดคุยกับน้องๆนักศึกษาในฐานะเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะถือได้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พวกเขามีความตื่นตัวเป็นอย่างมากนะคะไม่ใช่เพียงแค่มีสิทธิ์ใช้ ไม่ใช่มีแค่มีสิทธิ์เลือกตั้งเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งแบบแบ่งเขตและก็แบบปาร์ตี้ลิสต์เท่านั้นค่ะแต่ว่าการลงคะแนนในครั้งนี้มีความหมายกับพวกเขาอย่างยิ่งในวันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะเพราะว่าเป็นการกำหนดอนาคตประเทศไทยค่ะเนื่องจากว่าจะต้องมีการกากบาทอีกบัตรหนึ่งนะคะเกี่ยวกับการกระทำประชามติว่าเห็นชอบหรือไม่ในการทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะซึ่งในเวทีส่งเสียงของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะที่ไทยพีบีเอสโดยศูนย์ข่าวภาคอีสานจัดขึ้น ก็อยากจะเรียกร้องให้มีการปฏิรูปโครงสร้างค่ะ และก็มีการกระจายอำนาจนะคะ เพราะถือว่าเป็นธงใหญ่นะคะในการที่จะพัฒนาประเทศค่ะ แต่ว่าธงใหญ่ที่เป็นตัวกำหนดในเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างต่างๆนะคะ นั่นก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะ ซึ่งเป็นถือได้ว่าการลงกากบาทในครั้งนี้นะคะ เป็นการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในภาคประชาชน หลังจากที่มีทำมีการทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นฉบับแรกค่ะ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ คุณเชอสารคะ
ช่วงนี้ขอบคุณมากครับคุณมายุรีครับ